การนำเสนอแผนการสอน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 วิชากิจกรรมองค์การวิชาชีพ 3 ระดับ ปวช. 3 รหัส 20000-2003 กลุ่มสมรรถนะกิจกรรมเสริมหลักสูตร สมรรถนะรายวิชามี 4 ข้อ 1. ปฏิบัติตนตามระเบียบข้อบังคับขององค์การวิชาชีพ 2. วางแผนและปฏิบัติกิจกรรมการวิชาชีพตามหลักการ กระบวนการ ลักษณะ และวัตถุประสงค์ของกิจกรรม 3. ใช้กระบวนการกลุ่มและการเป็นผู้นำผู้ตามในการร่วมกิจกรรมองค์การวิชาชีพ 4. ประเมินผลและปรับปรุงการทำกิจกรรมองค์การวิชาชีพ สมรรถนะและการแบ่งหน่วย สมรรถนะมีทั้งหมด 4 ข้อ การแบ่งหน่วยการเรียนรู้ 3 หน่วยการเรียนรู้ หน่วยที่ 1 ระเบียบข้อบังคับขององค์การวิชาชีพอยู่ในสมรรถนะที่ 1 2. วางแผนและปฏิบัติกิจกรรมองค์การวิชาชีพตามหลักการ อยู่ในสมรรถนะข้อ 2 กับ 3 หน่วยที่ 3 ประเมินผลปรับปรุงและนำเสนออยู่ในสมรรถนะข้อที่ 4 วิธีการประเมินผล หน่วยที่ 1 คะแนนงาน 10 คะแนน หน่วยที่ 2 คะแนนงานที่มอบหมาย 40 คะแนน หน่วยที่ 3 คะแนนงานที่มอบหมาย 30 คะแนน รวมเป็น 80 คะแนน รายละเอียดการแบ่งคะแนนประกอบด้วยดังนี้ รายวิชากิจกรรมองค์การวิชาชีพ 3 เป็นรายวิชาที่ประเมินตามสภาพจริง แบ่งคะแนนด้านจิตพิสัย 20 คะแนน ประกอบด้วย เวลาเรียน 10 การร่วมกิจกรรม 10 กิจกรรมสาขามี 2 กิจกรรม 1. การเชิญวิทยากร 2. การเลือกประธาน ด้านทักษะพิสัย 80 คะแนน หน่วยที่ 1 10 คะแนน ใบงาน หน่วยที่ 2 40 คะแนน ใบงาน การบริการชุมชนและจิตอาสา ศูนย์บ่มเพาะ หน่วยที่ 3 30 คะแนน ใบงาน รวม 100 คะแนน วิธีการสอนบรรยาย กิจกรรมถามตอบ กิจกรรมกลุ่ม การนำเข้าสู่บทเรียนด้วยเหตุการณ์ข่าวสารในปัจจุบัน ผู้สอนชี้แจงรายละเอียดการวัดประเมินผลในรายวิชา ใส่เนื้อหาเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปของระเบียบข้อบังคับขององค์การวิชาชีพในคลาสรูม ผู้เรียนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นอกเวลาและเรียนรู้ได้ทุกที่ กิจกรรมในห้องเรียน ผู้สอนออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ โดยจัดกิจกรรมกลุ่ม ให้แบ่งกลุ่มออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละ 15 คน ในการบริการชุมชนและจิตอาสา และให้นักศึกษาสืบค้นข้อมูลด้วยตนเอง ผู้สอนเป็นผู้อำนวยความสะดวกและให้คำปรึกษา ยกตัวอย่างการจัดทำใบงานที่ 1 เรื่องความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับระเบียบข้อบังคับขององค์การวิชาชีพ ให้สรุปความรู้ในรูปแบบแผนผังความคิด แล้วให้นักศึกษาแชร์ข้อมูลความคิดแลกเปลี่ยนกันในกลุ่มและให้นำเสนอ เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ วิธีการสอนก็คือเราได้แบ่งใบงานออกเป็นทั้งหมด 7 ใบงาน ประกอบไปด้วยใบงานที่ 1 เรื่องความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับระเบียบข้อบังคับขององค์การวิชาชีพ 10 คะแนนอยู่ในสมรรถนะที่ 1 ใบงานที่ 2 เขียนปัญหาในการทำโครงการ และเลือกหัวข้อในการทำโครงการบริการชุมชนและจิตอาสา จัดทำแบบอนุมัติการบริการชุมชนและจิตอาสา 10 คะแนน อยู่ในสมรรถนะข้อ 2 กับ 3 ใบงานที่ 3 เรื่องการทำโครงการบริการชุมชนและจิตอาสา จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน 10 คะแนน อยู่ในสมรรถนะข้อที่ 2 กับ 3 ใบงานที่ 4 เรื่องรายงานการประชุมรายงานผลการบริการชุมชนและจิตอาสา 10 คะแนน อยู่ในสมรรถนะข้อที่ 2 กับ 3 ใบงานที่ 5 เรื่องการสร้างธุรกิจพิชิตเป้าหมายสู่ความสำเร็จในอาชีพ 10 คะแนน อยู่ในสมรรถนะที่ 2 กับ 3 ใบงานที่ 5 นี้เป็นการบูรณาการงานศูนย์บ่มเพาะ ใบงานที่ 6 เรื่องรูปเล่มรายงานการทำสถิติแบบประเมินผ่านโปรแกรม Excel 20 คะแนน อยู่ในสมรรถนะข้อที่ 4 ใบงานที่ 7 เรื่องการนำเสนอผลงาน การสร้างแผ่นพับใบความรู้ 10 คะแนน อยู่ในสมรรถนะข้อที่ 4 รวมเป็น 80 คะแนน สื่อที่ใช้ประกอบการสอน Google Classroom Google Meet YouTube Kahoot Canva การบูรณาการสถานประกอบการ การปรับตัวเรียนรู้งานให้เร็วคิดให้ไว และเรียนรู้จะเติบโตได้ พร้อมกับปรับตัวในการเรียนรู้สิ่งใหม่ และการทำงานผิดพลาดล้มแล้วต้องลุกให้ไว ผู้สอนได้ไปสอดแทรกในเรื่องของการจัดทำใบงาน การจัดทำการบริการชุมชนและจิตอาสางานศูนย์บ่มเพาะ โดยให้นักศึกษาเนี่ย จัดทำงานในกิจกรรมกลุ่ม มอบหมายให้นักศึกษามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีการคิดวิเคราะห์ว่าจะจัดทำการบริการชุมชนเรื่องอะไร แล้วถ้าเกิดปัญหา นักศึกษาจะต้องเรียนรู้ที่จะแก้ไขปัญหา แล้วการแก้ไขปัญหาต้องเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว บริการชุมชนและจิตอาสา เป็นการให้ความรู้ทางด้านการทำบัญชีครัวเรือน โดยการจัดทำคลิปวิดีโอ การให้ความรู้ทางด้านวิชาการ เผยแพร่สู่โซเชียล ในรูปแบบของ YouTube Facebook แล้วก็มีการสอนการทำบัญชีครัวเรือนผ่านแอปพลิเคชัน เช่นแอป Money Lover ดาวน์โหลดฟรี เนื่องจากสถานการณ์โควิด นักศึกษาจะไม่สามารถลงพื้นที่ในการที่จะออกบริการได้ ก็ต้องเป็นการให้บริการทางโซเชียลเพื่อเก็บข้อมูล บูรณาการศูนย์บ่มเพาะใบงานเรื่องการสร้างธุรกิจพิชิตเป้าหมายสู่ความสำเร็จในอาชีพ ก็ให้นักศึกษาเนี่ย คิดว่าอยากจะทำธุรกิจอะไร แล้วก็มาแชร์กัน แล้วก็เลือกที่จะทำธุรกิจมา1ธุรกิจ เสร็จแล้วพอได้ธุรกิจแล้ว ก็จะเปิดรับสมัครนักศึกษาที่สนใจ อยากมีอาชีพสร้างรายได้ของตัวเองระหว่างเรียน หรืออาจจะต่อยอดในอนาคต อาจจะไปทำธุรกิจส่วนตัว ขอจบการนำเสนอขอบคุณค่ะ